สวัสดีครับก็วันนี้เช่นเดิมมีเรื่องพูดคุยกันหลายๆเรื่องเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องPISAนะครับเรามีการติดตามกันทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นที่พอใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสพทก็มีการขับเคลื่อนกันอย่างมีประสิทธิภาพในภาพรวมนะครับที่สสวทรับผิดชอบก็มีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์หรือ onsite นะครับก็เข้าเป้าในการที่เราจะขับเคลื่อนกันในส่วนของแม่ทัพของเราที่จะไปอยู่ตามโรงเรียนต่างๆส่วนเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องงบประมาณนะครับมีการติดตามเรื่องงบประมาณเป็นปกติก็มีการดำเนินการได้ดีมีเงินที่อาจจะต้องรออย่างหนึ่งก็คือเงินอุดหนุนใช่ไหมต้องรอตัวเลขให้แน่นอนก็จะจัดสรรแต่คิดว่าไม่มีปัญหานะครับจะเป็นรอบ ในการทำงานก็มีการเน้นย้ำในเรื่องปีนี้จะต้องไม่ให้มีงบพับให้มีการบริหารจัดการทำงานเชิงรุกในการทำงานนะครับส่วนที่เป็นงบพับของปีก่อนเราก็พยายามจะหาทางแก้ไขให้เกิดประโยชน์ที่สุดส่วนในเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีมีหนังสือไปในเรื่องยกเว้นหรือผ่อนผันเครื่องแบบนะครับอันนี้ก็สื่อสารอีกครั้งนะครับจริงๆก็เราคงทราบอยู่แล้วนะครับเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่เงินเฟ้อขึ้นเงินที่ได้ไปตามงบประมาณอาจจะไม่เพียงพอสำหรับผู้ที่มีความขัดสนอาจจะไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องแบบได้ตามระเบียบต่างๆก็เลยออกเป็นหนังสือแนวทางไปนะครับในการที่จะไม่ต้องให้ผู้บริหารสถานศึกษาพิจารณานักเรียนท่านใดมีปัญหาข้อขัดข้องเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแบบเรื่องเครื่องแต่งกายก็ให้ยกเว้นและผ่อนผันจะให้สามารถมาเรียนได้โดยถูกต้องไม่ กดดันนักเรียนส่วนนี้รัฐมนตรีก็ให้มีการนำการสำรวจข้อมูลเพื่อจะเป็นฐานข้อมูลในการที่จะมาวิเคราะห์ในการที่จะแก้ไขโดยว่าเราจะจัดสรรงบประมาณอย่างไรในปีหน้าต่อไปแล้วก็หรือจะทำอย่างไรกับผู้ที่มีความเหลื่อมล้ำไม่มีความเสมอภาคนะครับอาจจะต้องประสานกับกองทุนเสมอภาคในการที่มาแก้ไขในเรื่องของรูปแบบนักเรียนในส่วนหนึ่งข้อมูลพวกนี้ก็คงอยากจะบอกในส่วนของภาคเอกชนนะครับหรือภาคสาธารณะต่างๆที่เป็นหน่วยงานการกุศลต่างๆที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับแม้กระทั่งสถานประกอบการต่างๆในส่วนของภาคภูมิไทยเองก็มีการประสานรู้สึกว่าโรงงานบาจาก็จะหนุน รองเท้ามาให้ส่วนหนึ่งในพิธีที่บอกว่าเราทำงานนะครับเป็นงานเชิงรุกในการทำงานส่วนในเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับPISAนะครับก็คือในเรื่องการพัฒนาในเรื่องของการอ่านการเขียนเรื่องต่างๆนะครับทำไงให้เด็ก ถึงจะอ่านแล้วก็คิดวิเคราะห์ได้เราพยายามเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่มคุณภาพกันในการทำงานซึ่งมิติในส่วนPISAนอกจากชั้นมัธยมแล้วเราจะขยายมาสู่ชั้นประถมในการที่จะทำข้อสอบง่ายๆให้เด็กนะครับรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักอ่านจับประเด็นส่วนในเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับเราเห็นว่าเป็นภัยอันตรายสำหรับเด็กๆวันก่อนนะฮะรัฐมนตรีก็ได้ไปร่วมเป็นประธานในการเปิดเวทีเสวนาของบุหรี่ไฟฟ้าในส่วนของศึกษาก็ได้ทำหนังสือประสานไปที่กระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการพูดจากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่กำกับดูแลการประสานงานก็ชี้แจงให้เห็นนะครับว่าในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้านะครับเรามีความร่วมมือในการทำงานอยู่แล้วกับตำรวจกับพาณิชย์ต่างๆนะครับแต่เนื่องจากโรงเรียนเรามีในโรงเรียนก็เลยขอความกรุณาในการที่จะให้แต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนหรือบุคคลที่ผู้การโรงเรียนรับมอบหมายนะครับในการที่จะช่วยดูหากมีการตรวจพบว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปในโรงเรียนก็จะได้มีอำนาจในการที่จะตรวจยึดไว้นะครับเพื่อการจะขยายผลต่อไปในการทำงานตรงนี้ซึ่งนี่จริงๆก็ไม่ได้เพิ่มภาระก็เป็น คุณครูทำอยู่แล้วแต่ก่อนตรวจพบแล้วเราก็ไม่มีอำนาจยึด อันนี้ก็เป็นหลักการในการที่จะมาสื่อสารให้ทราบนะครับส่วนเรื่องอื่นในเรื่องเมื่อวานก็จะมีการปล่อยแถวหรือปล่อยขบวนรถนะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนนะครับก็มีการร่วมมืออันนั้นก็เป็นเรื่องในการทำงาน ในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับในการรวมกันมาไม่ว่าจะโดยสปท.เป็นเจ้าภาพหลักก็ตามชีวะอะไรต่างๆเรามีการดำเนินการซึ่งเราก็จะกระจายไปทุกจังหวัดนะครับซึ่งเราในขาสปท.ก็คงในการประสานกันท่านปลัดเองก็คงให้ศึกษาธิการจังหวัดนำอสน.ที่ไปดูแลในเรื่องความปลอดภัยของเด็กนะครับในดูเรื่องของความประพฤติก็ขอให้มีความเชื่อมั่นของกระทรวงศึกษานะครับรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยตลอดจนทีมฝ่ายการเมืองและฝ่ายราชการประจำบริหารนะครับเราช่วยกันในการขับเคลื่อน ในการทำงานเชิงรุกเชื่อว่าการศึกษาของประเทศไทยน่าจะดีขึ้นแล้วก็เด็กๆทุกคนจะได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับหากสื่อมวลชนพบข้อมูลเรื่องต่างๆขอให้ความกรุณาให้รีบแจ้ง กับรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยหรือผู้บริหารของสถานศึกษานะครับเพื่อเราจะได้ช่วยกันในการแก้ไขเพราะว่าการศึกษาหรือประเทศชาติเป็นของพวกเราทุกคน ออซิโร่เราทำอยู่แล้วนะครับที่ตั้งแต่ที่เราแถลงไปอยู่แล้วก็คือ ให้สครเป็นคนสำรวจในการทำงานนะครับเราทำเชิงรุกแล้วเราไม่ได้มารอวันที่10มิถุนายนเราทำเชิงรุกก่อนอสครไปสำรวจขึ้นมาก็พยายามจะเอาเด็กกลับเข้าสู่การศึกษาถ้าหากเด็กเข้าไม่ได้หรือทั้งไหนก็ต้องให้มาเรียนตามอัธยาศัย โดยสครจะดูแลเราต้องให้ดรอปเอาเป็นศูนย์นะต้องไม่มีนะครับแล้วก็แม้กระทั่งสครเองมิติที่รัฐมนตรีมอบไปก็คือว่าแม้จะเลยภาคบังคับไปแล้วก็ต้องไปสแกนดูนะครับว่ายังมีพี่น้องประชาชนใดที่อาจจะการศึกษายังไม่ถึงระดับภาคบังคับก็ให้สครไปเติมเต็มตรงนั้น นะครับไปจัดการอบรมในการให้ความรู้ทรัพยากรบุคคลของประเทศไทยประชากรประชาชนต้องมีความรู้ภาคบังคับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ